ครับสวัสดีพี่น้อง FC ที่รักและเคารพนะครับที่รักและคิดฮอดสุขุทุกคนเนาะนะครับพ้อกับผมในช่องบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดอัปเดตบรรยากาศสดๆนะครับ รถก็เริ่มทยอยมาแล้วครับมื้อนี้รถมาหลายคันเลยครับมาเป็น10คันหลังจากเมื่อวานมาแค่2คันเนาะ ก็แล่นได้ 2-3 เที่ยวก็ปรากฏว่ามันไปบ่ได้ครับพื้นที่ตัวนี้ยัง บ่ทันได้แห้งดีเนาะมื้อนี้ก็เลยมีรถไถ เอาแบบใหญ่ๆกว่าเก่านะครับเพื่อ คอย ปรับหน้าดินให้เขามาได้เนาะให้รถหกล้อเขามาเทดินได้นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ดูดากัน เล่นดากันแล้วครับบัดนี้ คือลึกลงเลยบัด รถไถเล่นดากรถหกล้อบัดนี้ นี่คือผู้รับเหมาดินรายใหญ่ของเรานะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมถอดหมวกให้เบิ่งแหน่จังมาหนึ่ง
เออเอา
โอ้เอาผ้าเหลืองไปเสื่องไปซ้ายผ้าเหลืองไป อันนี้คือผู้รับเหมา
ครับครับผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาในจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ กำลังดำเนินการอยู่ครับเพิ่งทำถนนเสร็จ
คาดว่าจะใช้เวลาจากมือครับในที่จุดนี้
ไม่เกิน2 วัน
ไม่เกิน2 วันเรียบร้อยเนาะ
ครับเรียบร้อย
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบอกเบอร์โทรครับ
นั่นคือเสียงจากผู้รับเหมาบอกไม่เกิน2 วันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ติดทุกเขียวหลดนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ ลาบลุ่มนะครับ อุ้ยลาบลุ่ม ครับผมหลังจากถมที่ บริเวณด้านหลังของผมนี่แล้วนะครับ สิ่งที่จะถมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ สระนะครับสระข้างหน้าผมนี่แหละนะครับเพื่อเฮ็ดเป็นคอกงัวคอกควายนะครับสิได้มั่ง คอกควายทั้งอยู่ด้านหลังนะครับมาไว้ตรงสระเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งสระเบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดเป็นมันสิถมใส่ดินจากรถเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับ ครับผมนี่ก็คือสระนะครับในบริเวณ หน้านี่แหละนะครับ สระนี่ครับมีอายุประมาณ1,876 ปีนะครับเท่าที่ผมไปเสิร์ชหาในกินเนสบุ๊กมานะครับ เป็นสระรุ่นปู่รุ่นย่า พุ่นละรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ของ อีพ่ออีแม่พุ่นละปู่ย่าตายายเนาะนะครับผมเกิดมาก็เห็นสระนี่แล้วครับ สระที่อยู่บนพื้นนาของ อีพ่ออีแม่ผมนี่แหละนะครับ สระนี่นะครับถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ มีปลาอยู่ทั้งหมด789ตัวนะครับจากที่ผมได้นับเบิ่งตอนที่ ตอนน้ำบกใหม่ๆเนาะครับผมก็เอาค่อยๆขึ้นมานับเบิ่งนะครับ800เท่าใดก็แล้วว่าหันเอาเท่าเดียวเนาะนะครับก็ถือว่าหลายเติบอยู่นะครับ คันสิถมถิ่มเลยก็เสียดายอยู่ก็เลยคิดว่าจะทำการสูบน้ำออกนะครับ แล้วก็จับปลามาปน กินกับผักกระเดาเนาะนะครับขมๆแซ่บๆนะครับในอีกไม่นานจะทำการ ถมตรงนี้นะครับ ส่วนต้นไม้นี่ครับ ต้นไม้นี่ก็ตั้งแต่ผมยังเป็นบ่าวอยู่ผมเป็นบ่าวก็เห็นใหญ่ส่ำนี้เลยนะครับต้นไม้นี่มีนกขุมลีอาศัยอยู่แล้วก็มีนกขอดนกจิบน้อยนะและมีนกเอี้ยงมง อาศัยอยู่บริเวณปลายยอดของต้นว่านะครับโอ้ยว่าจังไดบุ นะครับ แล้วก็ต้นมะม่วงนั่นมีมดแดงอาศัยอยู่ประมาณ 1,767 ตัวนะครับเท่าที่ผมได้สำรวจเบิ่ง เสิร์ชหาข้อมูลที่อยู่ของมดแดงดินแล้วก็มดน้อยมดแดงน้อยเนาะนะครับในกกม่วงต้นนี้นะครับมีอยู่ที่ 1,876 นะครับตัวนะครับ ก็คงต้องสิได้ให้เพิ่นอพยพถิ่นฐานไปหม่องใหม่เนาะนะครับ ครับผมหลังจากผมได้เดินสำรวจรอบสระแล้วนะครับ แล้วก็ศึกษาค้นคว้าจาก Guinness Book นะครับ ว่าสระแห่งนี้มีอายุประมาณ 1,700 กว่าปีนะครับ เป็นสระที่เกิดพร้อม คนเฒ่าคนแก่จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ อยู่ตรงนี้นะจุดนี้นะครับซึ่งเราก็จะ ไม่เห็นสระ ตรงนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเราจะทำการถม ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ใหม่นะครับ โอ้แอบใจหายนิดนึงครับปลาคอแม่สาวที่ผมปล่อยลงใน จุดนี้ในสระแห่งนี้นะครับ จักสิไปเป็นจังใดมาจังใด เนาะ จังใดก็ตามครับก็ต้องถมคือเก่าเนาะนะครับ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามวัฏจักรนะครับปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมเนาะไปตามปี ตามสมัยนะครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับก็ว่ากันไปครับ พี่น้องครับผืนนาแห่งนี้นะครับเป็นผืนนาของอีพ่ออีแม่ข่อยนะครับมีความทรงจำหลายๆอย่างนะครับที่อยู่ในผืนนาแห่งนี้นะครับ เช่นนะครับณจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ พี่น้อง FC อาจสิเคยเห็นบ่หรือบ่เคยเห็นสมัยก่อนเนาะ น้ำสางแซงครับบ่ฮู้ว่าทางพี่น้อง FC ภาคเหนือภาคกลางที่กำลังเบิ่งอยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังแต่ผมอยาก สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำสางแซงบ้านผมเอิ้นน้ำสางนะครับน้ำสางก็คือน้ำขุดจากบ่อนะครับน้ำสางตัวนี้อยู่ในหน้าผมตั้งแต่ผมเกิดตั้งแต่ผมบ่ทันได้เกิดนะครับตั้งแต่ผมอยู่ในท้องอีแม่นะครับผมแนมออกมาเห็นผ่านสายสะดือเนาะก็ยังเห็นน้ำสางอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ เนี่ยครับนี่ครับนี่ครับ จากการค้นคว้าจากศูนย์สำนักงานวิจัยบ่อน้ำนะครับ แจ้งว่าบ่อน้ำเนี่ยมีอายุประมาณ 746 ปีนะครับ เป็นน้ำสางคู ทุกคูยากคูหน้าคูไฮคูหน้าเลยนะครับสมัยแต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อยผมมาตักน้ำนี่นะครับ เพื่อไปให้งัวควายบริโภคนะครับ ตามห่มไม้เนาะนะครับ หาบกับอีเมียหมองนี้ อันนี้คือเรื่องจริงครับน้ำสางตรงนี้เนาะ นะครับก็สิมีกบแม่ไข่อาศัยอยู่น้ำ2-3ตัวนะครับบ่ฮู้ว่ายังอยู่บ่ตอนนี้นะครับ นี่คือมันอยู่ใน ผืนนาแห่งนี้แต่ผมยังน้อยนะครับ น้ำสางนี่แต่ก่อนมันบ่ได้เป็นท่อแบบนี้นะครับ เป็นแบบดินขุดดินเป็น หู้ลงไปซื่อๆนะครับ แต่ว่าหลังๆมากอะเอาท่อมาใส่เพื่อให้น้ำมันใสเนาะนะครับ โอ้เสียงกล่องกังวานดีขนาดโลโลอโล1 2 3 4 5โล โอ้เอิ้นน้องใส่น้ำสางโอ้ นี่ครับ และก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เนิ่นนานมากเกิดมาก็เห็นเลยนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากต้นไม้ต้นนี้ครับกกขนวน ต้นไม้ต้นนี้มีซากฟอสซิลสีอาศัยอยู่ข้างในนี่ประมาณ 476 ตัวนะครับถ้าผมจำบ่ผิดที่ผมจดไว้ใน หนังสือสบชป.5 นะครับ ผมเคยจดไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีอุจจาระกระปอม หรือว่าขี้กระปอมนะครับ อาศัยอยู่ว่าจะเป็นปอมกาคอแดง นะครับ อาศัยอยู่ณโกนแห่งนี้ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ลากามีงูสิงเสืออยู่ในหีน้ำแต่ว่าบ่รู้ว่า ยังอาศัยอยู่บ่หรือว่า เสร็จผู้ใดเอาไปต้มกินแล้วก็บ่รู้คือกันเนาะนะครับ นี่คือต้นขนวนโพ้นขนวนนะครับบ่รู้ว่าพี่น้อง ทางบ้านเพิ่นเอิ้นอีหยังแต่ว่าผมเอิ้น กกขนวนนะครับ ห้อมล้อมไปด้วย ต้นอิหยังก็บ่รู้นะครับ เกิดสมกันแกมกันอยู่ เนี่ยครับ รู้สึกว่ามีมนต์ขลังอีกจังหนึ่งเนาะเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ดนอีหลีครับ ผมเกิดมาผมก็เห็นเลยเนาะ นี่คือต้นไม้ที่อยู่ในพื้นนาแห่งนี้นะครับ ด้านปุ่นก็เป็นบ้านเนาะ บ้าน พื้นนาแห่งนี้ประมาณ 12 ไร่นะครับ เป็นหน้าของ ปู่ของอีพ่ออีแม่นี่แหละ 12 ไร่เฮ็ดพอได้เฮ็ดกิน พอได้ขายข้าวพอได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.นะครับ ครับผมนั่นก็คือการรายงานเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับสภาพ แวดล้อมสภาพพื้นไร่พื้นนานะครับ จากผมบุญแอ้วนะครับมื้อนี้ถือกล้องผู้เดียวอาจสิภาพบ่งามนะครับ มุมอาจสิบ่ได้ก็อย่าว่ากันเนาะอยู่ผู้เดียวบ่มีคนถ่ายให้เนาะนะครับ และนี่ก็เป็น การอัปเดตล่าสุดนะครับ มื้อนี้ดินสิเข้าอีกหลายอยู่นะครับ เพิ่นบอกแล้วว่าประมาณ 2 มื้อสิแล้วนะครับ เฮาก็สิอัปเดตเรื่อยๆ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะนะครับ มื้อนี้ผิดพลาดประการใด เว้าเล่นเว้าหัวหยอกนัวหัวม่วนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ อย่าสิถือคนบ้า อย่าสิซ่าคนเว้าไปทั่วทีปเด้อนะครับ ให้พี่น้องม่วนมีความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าสิเวียนมาใกล้ ขอให้ใสคือแก้ว แววมณีใสส่อง ขอให้พวกพี่น้อง FC สุขล้นดังๆ กันครับ คลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม